สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวนะครับ ในที่สุดก็ถึง อี พี ที่ผมรอคอยนะครับ อี พี ที่ยี่สิบนะฮะ อี พี เนี้ยผมตามสัญญาครับ จัดหนักครับจัดหนัก จะเป็นยังไงฮะเดี๋ยวไปดูต่อกันเลยนะครับ นี่ครับโปรกิจนะฮะหมายแตกนะฮะไม่รู้จักครับ
แน่นอนแน่นอนวันนี้รู้เรื่อง
นี่ครับอันนี้น้องต้อมนะฮะน้องต้อม โปรต้อมทุ่นเหลืองครับ <laughs> ทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ อ่า นี่ครับดูของครับขนของนะครับ <laughs> เหมือนย้ายบ้านเลยนะ จะไปตกปลาหรือย้ายบ้านแน่ <laughs> อ่าก็คือวันนี้ จะมาลงเรือนะฮะ กับอีกกับเพื่อนอีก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 แก๊งหนึ่งอ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าแก๊งนี้ จะทำได้แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อน คืออันเนี้ยเอ่อไม่ได้ไปหมายหลักนะเพราะว่า ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปทุ่นเหลืองกันกับสัมปันยีนะครับสองที่แต่ว่า ลมมันไม่ได้นะลมมันแรงมากนะครับ คือผมพวกเราผมจองเรือเนี่ยผมก็จะจองเอ่อดูจากพยากรณ์ในแอปนั่นแหละล่วงหน้าแหละตอนแรกก็คิดว่ามันจะเบาลงนะแต่มันก็ไม่เบานะครับมันมี มันมีลมลูกใหม่เข้ามานะฮะก็เลยทำให้ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหมายนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะเดี๋ยวจะจากนักตกปลาเดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับเลยต้องหลบลมนะครับคือปกติแล้วเราดูแอปเนี่ย ลมเนี่ยที่ออกออกตกปลากันเนี่ยหลักๆคือจะมาประมาณไม่เกินแปดนะเราต้องดูลมกันโชกด้วยนะครับแถวล่างเนี่ยสำคัญเลยสำคัญคือตรงลมกันโชกเนี่ยถ้าลมกันโชกมันแดงๆหรือเขียวๆเนี่ยไม่ควรออกละแต่มันจำเป็นนะเพราะว่าวันนี้น้องๆก็หยุดงานกันมาละเราจะเป็นยังไงก็ต้องออกฮะ จะจะจะตรงไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องได้ออกอ่ะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้คาดหมายอะไรใหญ่โตนะฮะเพราะว่า เราเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วเราจำเป็นจะต้อง เอ่อเอาเท่าที่ได้ครับ แต่ว่าผมเชื่อมือครับเชื่อมือแน่นอนครับ เดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จักนะครับ ชายผู้นี้ครับผ่านมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำครับ ทุกมหาสมุทรที่เข้าไปมาหมดแล้วนะครับ เขาอาจจะเป็นทายาทของโปไซดอนนะครับ ลูกชายแอตแลนติสนะฮะเป็นเพื่อนกับแจ็คสเปโร่ครับ
ลงเรือ ปักหัว เรือ
ขอแนะนำให้รู้จักครับ
ปักหัวเรือเขาจะได้ปักหัว
ไตสอดครับไตสอดครับสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ
ไม่หวัดดีแล้ว
เออเดี๋ยวดิ <laughs> ทำไมอ่ะ <laughs> นี่ครับไต่ข้างทะเลเดือดครับแห่งอ่าวอุดมนะครับไตสอดครับกลับมาพบเขาอีกครั้งนึงครับ
เอาปักหัวเรือเลย
ไม่สนใจกูเลย <laughs> สนใจแต่ปลาอย่างเดียว
ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวปลาจะแดกหมดแล้วเนี่ยเหยื่อแล้วไม่ลงเหยียบเป็นนะ
ก็ตามนั้นนะฮะ
แล้วน้ำมันตื้นลงเหยียบเป็น
เพราะว่า ก็ไม่ได้คาดหวังนะฮะ
ถึงพื้นแล้วยกมาวางนึงอ่ะ
อันนี้เราจะอยู่ริมริมฝั่งนะครับใกล้ริมริมฝั่งเพราะว่าออกข้างนอกไม่ได้เลยจริงๆนะโอ้โหคลื่นนี่ ใหญ่มากอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าฝั่งกัน
พื้นแล้วยกมาวางนะ
เอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับอ่ะเพื่อนๆ
เอาปลายคันเบ็ดอะแตะน้ำพอจะกดถึงพื้นยกคันปักเลย
เดี๋ยวมาตามดูกันแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลองดูเว้ย
ก็เดี๋ยวช่วงเช้านี้นะ ผมก็จะเล่นเหยื่อสดกันเอ้ยเหยื่อเป็นกันก่อนเลยครับ
น่าลงได้คันเนี่ยลงมาเลยเจ๊กไม่กินน้ำมันตื้นเกินไป
มีกุแลเป็นนะครับ วันนี้นะ น้ำก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเป็นเสาร์ที่ยี่สิบห้านะครับพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกนะครับ
โอเค
น้ำนี่ ไม่ต้องไปดูฮะดูลมเลยดีกว่าวันนี้หลักๆคือลมฮะ โอ้ลมหนักมากฮะตอนแรกนึกว่ามันจะเบาไม่เบาลงเลยนะโอ้โห เลยไม่ได้ครับต้องออกครับเพราะว่าตั้งใจไว้แล้วนะครับ อ่าไต่ช้าเอ้ยนี่ไงมาแล้ว
โอ้
อดครับ ช้ามัวแต่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ไม่แหวก ไปผมตักเหยื่อให้ เป็นไรแต่เอง
โดน นะมากัดไปแล้วนะ
ชอบทำด้วยตัวเองไม่ยอมใช้ใครด้วย อ๋อ
มัวแต่เป็นมัวแต่กินหมูปิ้งอยู่นะอดเลยฮะ
เนี่ยโอ้ตายแล้วปลาอะไรเนี่ย
โอ้
ไอ้คันหัวคันหัวอยู่คันหัวอยู่คันหัวอยู่ปล่อยอีก
อันนี้กินนะกิน
อยู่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 
กินรอบรำนะฮะแต่ว่าไม่มีใครทันเลยอ่ะ
ปั่นเลยปั่นเลยอยู่อยู่คันหัวกินกดอยู่เลย
มันต้อง อยู่ไหม
อยู่โอ้ยเหี้ยขาดว่ะไม่เย็ด เอาวิ่งไปของนี่ขาด
อ่าโดนแล้วนะต้อมโดนแล้วครับ ปลาตัวแรกของวันนะโอ้โห
เอาหนีตัก
มาแล้วมาแล้วดูดิได้ตัวอะไร
แม่ ขาดเลยเหี้ยสาว อันนั้น
อันนี้หมายข้างในนะชิดฝั่งเลยนะ ไม่ใช่หมายแบบหมายหลักที่เราไปที่เราตั้งใจไว้ครับ มันก็จะหายากนิดนึงแต่ก็หาได้อยู่นะ มาแล้วตัวหนึ่ง
กูไปแดกเลย
โอ้ไต่บังอ่ะเร็วเร็วเร็วโอ้จะถ่ายไว้เนี่ยบังบังโอ้ โฉมมา
<laughs> ผมว่าอะไรล่ะน้อยมันต้องตีหนึ่งเนี่ย
มาละหนึ่งตัวครับว้ายเฮ้ยก็ได้อยู่นะไซส์ไม่น่าเกลียดนะ
มันจะใหญ่ยังไงปลาสองขีด
มาแล้ว หานะตัวแรกครับของน้องต้อมนะต้อมทุ่นเหลืองครับเอ ดีใจฮะดีใจครับหายากครับ ไปเดี๋ยวดูต่อไปว่าใครจะได้ต่อนะ มาแล้วมาแล้ว อ่า เฮ้ยทำไมทำไมปลาไม่สู้เลยอะไต นะ
ตัวเขาขี้ตาอ้าวช้อน
ตัวไหนตัวแค่ไหนให้ช้อนอะเอาดูก่อนดิ
ตัวตัวเท่ากันอ่ะ
มาละมาละ
อ่า
ตัวแรกของไต่ฮะ
โอ้โหน้ำแห้งเลยดูเลยน้ำฟุดเลยเนี่ย
อืม เอ๊ะทำไมแลดู ตัวมันบางๆเลยเนี่ย ปลาอะไรเอาสลายแก
โอ้
เล็ก
ดูตัวดูตัว
เล็กเล็กกว่า เล็กกว่าของไอ้ต้อมอีกอะ ไต่ย้ายฝั่งนี้นะปลามากินฝั่งนี้ผมจะมาฝั่งนี้มั่งนะ
โอเค โอเค
เออโอ้ อยากได้มั่งอ่ะ
ตัวเขาขี้ตาเลยนะ
เอาหมดอ่ะตอนเนี้ย เหมือนเหมือนปลามันกินฝั่งซ้ายนะฝั่งขวามันไม่เอาแล้วฝั่งขวาเงียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากินฝั่งนู้นแล้วก็ย้ายกลับอีกนะ
เออถ้ามันกินฝั่งขวาผมก็ย้ายมาฝั่งขวาอีกอ่ะ <laughs> ผมโลภมากไง คือตอนนี้เรือเขาก็หนีลมกันหมดนะ มาทีหาเข้า ริมฝั่งกันหมดนะฮะออกข้างนอกไม่ได้เลยนะ ลมตึงเปี้ย แต่ข้างในปลามันก็จะน้อยตามแหละเราต้องทำใจฮะอยู่ที่ฝีมือของไต่ฮะ ไต่จัดให้เราได้ป่ะ โดนเหมือนกันนะเฮ้ยวันนี้ต้อมน้องต้อมนี่มาโหดนะ โดนอยู่คนเดียวเลยนะครับ <laughs> คนอื่นนั่งเงียบอ่ะนี่โดน micro jig นะโดน micro jig พอน้ำเดิน micro jig กัดเลยนะ เดี๋ยวไปดูได้ตัวอะไร อ่ะไม่ไม่ได้สละมาไซโลอยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ย ไซโลอยู่ไซโลอยู่สวยอยู่สวยอยู่เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยหัวเรือ ตอนนี้โปรกิจได้ตัวนะโอ้ยดูคลื่นดิโอ้ยนึกว่านั่งเรือไวกิ้งอ่ะ เอาเอา เอาสวิงตักเปล่า ขึ้นมาโอ้ เก๋าดอกแดงด้วยอ่าไซส์พอได้ไซส์พอได้ไซส์เท่าชายฝั่งเลยบอกได้เลย <laughs> อันนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะ สมอขาด
ขาดเลยดึงก็เหนื่อย
โอ้ก็ คือไต่จะย้ายหมายในการแบบว่าลากสมอไปด้วยนะ
เอาช้อนผมเลย
งานเข้าแล้วทีนี้ นะดูคลื่นครับดูคลื่น นี่ขนาดใกล้ฝั่งนะคลื่นยังขนาดนี้นะ โอ้โห นี่เรามา หลบนะหลบหลังเรือใหญ่ครับหลบคลื่นหลบลมก่อนไม่ไหวจริงๆนะ โอ้โหขนาดแบบใกล้ๆฝั่งมันยังจัดขนาดเนี้ยข้างนอกนี่ไม่อยากนึกสภาพเลยนะ ตอนนี้สมอก็ขาดไปแล้วด้วยตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยเต็มเต็มตัวแล้วนะฮะ เออ
ลมมันจัดเกินไปไง
เดี๋ยวซับ
มากิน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 
คิดคิดเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
ใหญ่เนี่ยปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นปั่นอย่างเดียวปั่นอย่างเดียว
โอ้ยปลากิน กินกินมาเอา ของกินเขามา โอ้ ปลากินนะปลากินของน้องกิจเขาแต่ผมเป็นคนวัดนะบอกผมเป็นคนวัด <laughs> โอ้มั่วไปหมดแล้วตอนนี้ จัดไปจัดไป เออยืนให้มันทะมัดทะแมงหน่อยเดี๋ยวถ่ายให้นะเต็มเต็ม นี่นะน้องกิจจัดตัวใหญ่นะ อะไรวะน่ะ ปลาอะไรปลาอะไร เออสู้เปล่าสู้เปล่า เอ้ยเข้าใต้ท้องเรือแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าใต้ท้องเรือ ออกมาออกมา โอ้ย เถียงเถียงเถียง คิด คิดอ้อมมาเรือไหมอ้อมหัวเรือไหมมันไปทางไหน ถึงไหม มาแล้วใช่ไหมน้องขับ เอออ้อมไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอามาให้ได้มาให้ได้ ปลาอะไรวะปลาอะไรวะหูตัวเบลเลอร์เลยนะใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะกินได้มาตัวนี้
นี่นี่นี่
เฮ้ยอุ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 ้ย
ไปเลย
ยังสวยยังสวยไซส์ไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่ไอ้ ให้มันโดนแหละภาพสวย
ยกมา
อยากได้ภาพอยากได้ภาพ อ๋อ อันนี้กินกุแลเป็นนะ เอ๊ะทำไมทำไมเลี้ยงนานจังครับเนี่ย นานๆได้ตัวแหละเลี้ยงไว้ก่อน
ระวังท้องเรือระวังท้อง
อ๋ออันนี้ฮะอันนี้เขาเรียกว่ากอดเสาเยอะนะฮะ ต้องกอดเสา ขึ้นมันแรงนะกอดเสาเยอะ
ถึง
เอามา มาแล้วเอ้ยยังสวยอ่ะโอ้สุดยอดตีมือได้โอ้ เอ้ยมีกองเชียร์ครับ คนงานนะเชียร์เชียร์ให้ขาดนะ เออการอีกแล้วไม่ไม่ไม่คันพี่พี่ไม่เล่น นะตากินอีกแล้วนะกินของคนอื่น กินของต้อมนะรอบนี้เออสรุปวันนี้หน่อยยังศูนย์อยู่เลย
กันนี้กันนี้เนี่ยกันนี้
มาไม่เป็นไรครับกินของใครก็ได้ฮะขอให้ได้ปลาพอ ไหนคันไหนคันนี้เหรอ เอ้ยกลับกลายเป็นว่าหมายที่ไม่คิดจะมีตัวมันมีนะ ขอสวิงมาเดี๋ยวตักให้ เอาดิกิน
พันกันขาดพัน
เก็บเลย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 
เอาขึ้นมาก่อนวิ่ง
อ่ะ
กันแล้ว
อันนี้ครับต้อมต้อมหมายแตกครับเปลี่ยนฉายาให้ใหม่ฮะต้อมหมายแตกครับ ได้ทุกหมายฮะคนนี้ ปลาอะไรนะปลาอะไรนะ
แล้วก็มาช้อนปลาก่อน
ไม่น่าใช่สละพี่
ใช่ไหมอะไรก็ได้อะเอามาเหอะตอนเนี้ย
ไม่น่าใช่สละ
เอาปลาลงน้ำหน่อยเดี๋ยวปลาตายนั่นน่ะกันนั่นแหละถึงขาเข้าไว้หน่อยนะ
มายังมายัง เฮ้ยหนักว่าหนักว่า เอ๊ะอะไรนะ มาแล้ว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  เดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆเลยนะ
เหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้วสละเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีสายพันธุ์อื่นเลย เออ เรียบร้อย สละครับจากต้อมหมายแตกครับ ผลสกอร์ตอนนี้นะฮะ น้องต้อมนะนำอยู่นะครับสามตัวนะครับ รอต่อลองมาก็เป็นน้องกิจนะฮะโปรกิจได้สองตัวนะครับ แต่ไต่เราได้แค่ตัวเดียวนะครับ <laughs> ส่วนผมนะฮะ <laughs> ยังตีไข่ไม่แตกเลยยังศูนย์อยู่เลย <laughs> โอ้ วันนี้ไม่ได้พกดวงมานะ ดวงเอาไปใช้กับเห็ดโคนหมดแล้วนะครับ <laughs> เก็บเก็บไปหมายละตัวสองตัวครับย้ายก่อนหมดละ
ไปไกล
ตอนนี้ก็เข้าฝั่งมาก่อนนะฮะหลบก่อน ปลาหลอกสมอมันขาดไต่ก็ต้องกลับมาเอาสมอนะครับเพราะว่า ไม่มีสมอไม่ได้เลย ลมแรงมากๆนะ เดี๋ยวไต่ก็จะพา พายไปเอาสมอนะฮะเรือเรือน้อยของไต่ฮะ ช่วงช่วงระหว่างที่รอไต่ไปเอาสมอเรือนะครับแล้วก็ จัดข้าวให้เรียบร้อยนะฮะถือว่าเป็นการพักกลางวันไปในตัวนะครับ อ่านั่นคนนั้นยังไม่จบอีกอ่ะยังยังเลยยังใส่ขยันตกปลาอีกนะมากินข้าวกินปลากันมาต้มมา
สายบอก
วันนี้
ดูแลเอง
เปลี่ยนมาเข้าหมายกุเลานะฮะ แต่บอกว่าตรงนี้กุเลากุเลาเยอะครับ
มีสักตัว
แต่ก็เหมือนเดิมฮะคลื่นลมเหมือนเดิมฮะไม่ลดลงเลยฮะ โดนแล้วนะผมโดนแล้วนะครับหมายกุเลาครับ เก็บคันให้หน่อยครับเก็บคันให้หน่อยครับ มาแล้วมาแล้วลูกพ่อ เกือบหลับแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบหลับ น่าจะเป็นกุเลาครับเพราะว่าที่เป็นหมายกุเลานะ ไต่พาเข้าไต่พาเข้า มีไซส์เปล่าโอ้ยขึ้นเฮ้ยกุเลาจริงด้วยโอ้ยตัวใหญ่ด้วย
ค่อยเล่นนะอย่าไปอัดเบรก
เฮ้ย
เดิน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 อ้อมเดินอ้อมเดิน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 หนีหน่อยเร็วหนีหน่อยเร็วเข้าไป เข้าไปหมอ เอาเอา
ไม่เข้าละหลุดละ มามา โอ้ย เถียงครับน้องเถียง มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไมตะกั่วไม่ลงวะ เอ้ยเอ้ย
เบรกต่อลงเบ็ด
มีมีจริงด้วยมีจริงด้วย <laughs> รอด
ได้มา
รอดแล้วกู มาว่ะมาว่ะ มาฮะโปต้อมโปต้อมมาอีกแล้วโปต้อมหมายแตกครับ โอ้โห กูเราฮะกูเรารัวๆครับ สุดยอด ในวันที่ลม ไม่เป็นมิตรนะฮะในวันที่ประสบภัยฮะ ช่วยยังไงให้ช่วยยังไงบอก
เฮ้ยไปเบรกกูไปไหนวะเนี่ย
อ่ะ
เอาไปกันนู้นปล่อยเบรกกันนู้นปล่อยเบรกปล่อย
คือแล้วคือแล้ว
ปล่อยเบรกกันปล่อย
กิดกิดมากิดถือนี่เดี๋ยวพี่ช้อนให้เอาช้อนกิดช้อนอ่ะ มาแล้วฮะ ต้องเป็นกุเลาฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องเป็นกุเลาครับเพราะมันเป็นหมายกุเลานะ
ถึงมาเปล่า
ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว ค่อยๆมา
พันพันพันอยู่เนี่ยพันสามนู้นอยู่
คันไหน คันกิดเหรอ
ปล่อยเบรกไว้นะ
เฮ้ยพันว่ะ เฮ้ยกุเลากุเลากุเลา ตักขึ้นมาก่อนแล้วค่อยปลดไม่เป็นไร
เกิดหน้ารอตรงไหนคันนู้นน่ะ ตะกั่วมันติดอยู่
เอาขึ้นมาให้ได้ต้อม มา
โอ้โผล่หัวมาก็ช้อนแล้ว
เอามาให้ได้ เอามาให้ได้ เอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เลี้ยวหลบน้อง น้องเลี้ยวหลบอะ
อย่าตั้งอย่างนั้นดิพอแล้วคุณไง
เอามาให้ได้น้องเลี้ยวหลบได้ไหมไอ้กระโดดด้วย ไอ้ สุดยอดว่ะแกะเอาเองนะสายพันธุ์อะ <laughs> โอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยตัวสายเดียว
กูเราเดือดครับกูเราเดือด ไซส์สวยเลยครับไซส์โลบวกนะ ว่ะมาว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่มันย้อนไปนู่นแล้วเก็บไปกันเก็บไปกัน
กด เก็บแล้วดิเอ้ยกระโดดด้วยอ่ะ
ไปเล่นไปไป
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยนี่ฮะ
ขวา
โปกิจโดนแล้วครับครบจำนวนครบคนครบคน จัดมาน้องจัดมาเฮ้ยมุดอีกแล้วมุดอีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปไป
<coughs> โอ้ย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 ตัวมันใหญ่อะตัวมันใหญ่พี่เห็นแล้วตัวใหญ่ไม่ได้เก็บคันก่อนเก็บคันก่อน
เก็บไปก่อนเลย
เอามาให้ได้เอามาให้ได้
เอาแล้วเสียงคันนี้หายไปไหนอ่ะ
เออเหยื่อหายเฉยเลยไปไหนแล้วไม่รู้ ตัวใหญ่นะเห็นเลยว่าตัวใหญ่อ่ะ
ไม้เดียวสองคันนี่มันไอแรงอยู่ไงอยู่นะ เอาคันตักไว้เนี่ยคันตักไว้คอยซ้อนปลาครับ
ต้อมเอาสวิงเตรียมไว้เลยให้มันโดดเข้าสวิงเลยนะ มาครับมาครับ สบายใจฮะโดนคุณเราครบสามคนเลยตอนเนี้ยเอ้ยของคนนี้น่าจะใหญ่สุดด้วยเนี่ย
ค่อยๆเล่นอย่าไปเพิ่มเบรกมันนะค่อยๆเล่นหวานเย็นเพราะว่าสายหน้ามันขายง่ายกว่าเรา
มาดูนะว่าตัวนี้ไซส์จะกี่โลนะครับ แต่เห็นแล้วเห็นตอนโดดแล้วใหญ่อยู่ อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าของเขาอีกอ่ะ นี่ฮะจะขึ้นละเอ้ยเถียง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 ขอเถียงนิดนึง นะในวันที่ประสบภัยนะครับนี่อันนี้คือหมายที่ไต๋สอดเขาเก็บไว้สำหรับผู้ประสบภัยอย่างเดียวนะถ้าถ้าอากาศดีๆแกไม่พาเข้ามานะฮะหมายเนี่ยหมายกูเราเนี่ยเอ้ยไซส์เท่ากันเลย เอ้ยสุดยอดสุดยอด
ต้องถอนแบบนี้
เออเออช้อนต้องช้อนแบบนี้อ่ะ <laughs> สุดยอดอุ้ยเกือบนะดูดิอ้าวเกือบหลุดน่ะบอกได้เลย ไม่ได้เข้าปากนะติดแก้มนะ
นิดเดียว
นิดเดียวจะหลุดอยู่แล้วอ่ะโอ้โหโชคดีอ่ะที่เอาขึ้นมาได้ <laughs> อู้ โดนแล้วเหรอ หุย หุยข้างปาน มามาหนึ่งตัวนะอันนี้เป็น micro jig นะครับ ไหนไซส์ไหนเฮ้ยได้อยู่นะไซส์อะ micro jig อันนี้กิน micro jig นะ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับสี่โมงเย็นแล้ว ก็นี่คือสภาพของผู้ประสบภัยนะฮะตอนนี้ ก็นั่งอืดกันอยู่ในเรือนะฮะแต่ว่าใจสู้นะทุกคนใจสู้นะครับถึงว่าอากาศไม่เป็นใจคลื่นจะใหญ่แค่ไหนแต่ทุกคนก็เต็มที่นะครับวันนี้พยายามหาปลาให้มากที่สุดดูสิ ปลาเล็กปลาน้อยก็ยังอุตส่าห์ เอาขึ้นมาได้นะข้างกะเพรานะฮะ ก็วันนี้ ผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ทำเต็มที่แล้วนะฮะ จากทริปว่าจะจะเดือดเดือดนะฮะ นักตกจะมีคลิปมันๆให้เพื่อนๆดูกลายเป็นว่าเป็นคลิปประสบภัยนะครับแต่ว่า ก็ยังมีกุเลานะก็ยังอย่างน้อยมีปลาใหญ่นะ ก็ได้มันพอได้มันอยู่นะครับโอ้โห ก็ต้องขอบคุณไตด้วยนะครับไตสอดของเรานะครับที่ยังอุตส่าห์หาปลาในวันที่คลื่นลมอย่างนี้นะครับ <laughs> ยังอุตส่าห์หาปลาให้เราได้นะ ผมก็เดินทางมาถึง อี พี ที่ยี่สิบนี้นะครับ ฟังเหมือนนานนะแต่จริงๆมันมันแป๊บเดียวอ่ะยังไม่ถึงสองเดือนเลยยี่สิบ อี พี แล้วนะครับโอ้ ก็ ตั้งแต่ผมทำคลิปมาตั้งแต่ถ้าคนติดตามดูตั้งแต่คลิปแรกๆนะจะดูตั้งแต่ผมพูดยังเก่งๆแข็งๆนะครับจนตอนเนี้ยพูดกับเพื่อนๆเนี่ยคล่องละ feel แฟนเลยตอนเนี้ยได้เป็น feel แฟนเลยดีกว่า เออ ก็ไม่ต้องคิดมากครับเราเพื่อนกันนะครับดูเหมือนดูเพื่อนตกปลาแหละประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นอืมก็หลังๆก็เริ่มเห็นผมเริ่มมีมุมมืดนะฮะมีทั้งความละโมบ มีความอิจฉาริษยาเริ่มเห็นมุมมืดของผมขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะฮะผมผมบอกเลยผมไม่ใช่คนดีครับผมไม่ใช่คนดีแอบแอบชั่วนิดๆด้วยอ่ะบอกตรงๆฮะ <laughs> แต่ความชั่วผมไม่ทำร้ายใครแค่นั้นเองเออ อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวมาเล่นเกมกันหน่อยเล่นเกมกันหน่อย เดี๋ยวมาเล่นเกมกันแบบนี้นะเอาเป็นว่าคนที่มาดู อี พี ที่ยี่สิบเนี้ย อี พี ผู้ประสบภัยเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวผมจะมีคำถาม ที่มันเกี่ยวกับ อี พี นี้แหละให้เพื่อนๆได้ตอบอ่าเพื่อนๆมาเวลาเพื่อนๆมาตอบนะให้ตอบใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับในคอมเมนต์นะ อี พี นี้เท่านั้นนะครับวงเล็บเลยนะ แล้วเพื่อนๆที่ตอบอะตอบคำถามนะ พร้อมใส่ Facebook ของตัวเองด้วยอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมมีของรางวัลให้ ก็พูดง่ายๆสมมุติว่าตอบถูกสักสิบคน เดี๋ยวผมจะเอารายชื่อสิบคนนี้มาจับฉลากแล้วเอาผู้ชนะผู้โชคดีแค่คนเดียวแล้วผมจะ แจกของพร้อมส่งด่วนเลยไปถึงหน้าบ้านเลยอ่าอุปเอ่อของที่จะแจกเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกตกปลานี่แหละจะมีมูลค่าไม่สูงมากหรอกผมก็ไม่ได้รวยอะไรนะเออแต่ถ้าอนาคตไม่แน่อนาคตไม่แน่แต่ผมแจก อ่ะแต่ย้ำนะ คอมเมนต์ที่ อี พี นี้เท่านั้น แล้วก็ผมขออนุญาตแจกเฉพาะคนที่กดติดตามแล้วเท่านั้นนะอ่ะ ไป พวกเรา กลับบ้านกันดีกว่าอ้าวนี่ปลาตัวสุดท้ายฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยหมึกกระดองหรือเปล่าโอ้ พอถึงฝั่งปุ๊บลมเบาปั๊บนะฮะ <laughs> โอ้ช่างเป็นใจดีเหลือเกินนะฮะเป็นใจไม่ให้ตกปลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับว่าวันนี้ ที่ประสบภัยผมบอกเลยเลยว่าเลวร้ายมากๆนะฮะช่วงช่วงสายๆเนี่ยโอ้โหลม หนักมากอ่ะพูดไปกลางทะเลไม่ได้เลย แต่ผมว่าถือว่าไต่เขายังหาปลาให้เราได้นะ ในระดับหนึ่งนะฮะอาจจะไม่เยอะมากนะไม่ตูมตามเหมือนกับตอนลมเบาๆนะครับแต่ผมว่าก็โอเคอ่ะสำหรับลมแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ได้อะไรบ้างนะ นี่ตามนี้เลย นะฮะได้แค่นี้แหละไม่เยอะหรอก แต่ว่าเออก็ได้ปลาอร่อยอร่อยอยู่อย่างกุเลานะฮะ อืม ประมาณนี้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 นี่ผลงานพวกพวกเรานะฮะที่ไปออกทริปกันมานะครับ ผจญลมผจญ คลื่นกันมานะครับ <laughs> ถือว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วนะฮะต้องขอบคุณน้องๆด้วยวันนี้สนุกมาก ก็ มาฟังคำถามกันนะ คำถามอ่ะผมถามว่า วันนี้ ผมตกปลาได้กี่ตัว อ่ะแค่นี้เลยง่ายๆวันนี้ผมตกปลาได้กี่ตัวอืมก็ไปพิมพ์ตอบคอมเมนต์นะฮะวงเล็บนะฮะในเมนต์ อี พี ที่ยี่สิบเท่านั้นนะ อ่า ใส่คำตอบแล้วก็ Facebook ของตัวเองมาด้วยนะครับผมจะได้ติดต่อกลับไปได้นะสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ ประมาณนี้นะครับ <laughs> วันนี้ทุกคนก็เหนื่อยกันเต็มที่ละเดี๋ยวขอกลับบ้านไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนเค็มไปหมดแล้วเนี่ยน้ำกระเด็นเข้าเรือโอเคยังไงก็ฝากติดตามนะครับ อี พี หน้า อี พี หน้านะอย่าลืมดูนะครับสำหรับแจกของรางวัลนะครับสมนาคุณให้กับเพื่อนๆนะครับตอบแทนนะครับอ่า อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะมาจับฉลากถ่ายคลิปจับฉลากให้เลยอ่าไม่มีหัวแน่นอนครับสาบานเลยครับ <laughs> โอเคครับถ้าไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามผมหน่อยนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละบ๊ายบาย <laughs>